นายกเทศมนตรีพรรคเดโมแครตที่ลงสมัครชิงตำแหน่งสมาชิกรัฐสภาในรัฐอิลลินอยส์ถูกยิงแก๊สน้ำตาเมื่อเช้าวันศุกร์ระหว่างการประท้วงเล็กๆบริเวณหน้าศูนย์ตรวจคนเข้าเมืองและศุลกากรในชานเมืองชิคาโก มีบุคคลอย่างน้อยอีกหนึ่งคนซึ่งระบุตัวตนในโซเชียลมีเดียว่าคือแคท อบูกาซาเล่อดีตนักข่าวที่ลงสมัครชิงตำแหน่งสมาชิกรัฐสภาด้วยเขาได้ล้มลงระหว่างพื้นระหว่างการเผชิญหน้าจากที่ถูกเจ้าหน้าที่บังคับใช้กฎหมายของรัฐบาลกลางที่สวมชุดลายพรางปิดทั่วทั้งหน้าสวมแว่นกันแดดและหมวกกันน็อกผลักเธอออกไปตามคลิปวิดีโอของสถานีโทรทัศน์ WBBM ซึ่งเป็นสถานีในเครือของ CNN อาบูกาซาเล่เข้าร่วมการประท้วงมาเป็นเวลา 3 สัปดาห์แล้วเธอให้สัมภาษณ์กับ CNN หลังจากเกิดเหตุการณ์ในวันศุกร์และได้ทราบเมื่อสัปดาห์ที่แล้วว่าผู้คนเหล่านี้จะถูกเนรเทศในช่วงเช้าตรู่ อาบูกาซาเล่และผู้ประท้วงคนอื่นปรากฏตัวขึ้นก่อนหน้านี้แล้วเธอบอกว่าพวกเรายืนอยู่หน้ารถตู้แล้วเจ้าหน้าที่ก็มาอุ้มฉันขึ้นแล้วก็โยนฉันลงกับพื้น แล้วก็บอกว่าผู้ประท้วงที่ไม่มีอาวุธและถือป้ายนั้นก็ถูกเจ้าหน้าที่รัฐบาลกลางยิงด้วยกระสุนพริกไทยเข้าใส่ฉันก็ถูกยิงเช่นกันโอ้ฉันโดนยิงกระสุนพริกไทยไปทั้งตัวเลย สถานที่ในหมู่บ้านบรอดวิวได้รับการประท้วงเล็กๆน้อยๆตั้งแต่ผู้นำของสถานที่ได้รับคำสั่งเมื่อต้นเดือนกันยายนว่าจะมีการรณรงค์บังคับใช้กฎหมายครั้งใหญ่ในเร็วๆนี้ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของวาระการย้ายถิ่นฐานครั้งใหญ่ที่ช่วยให้ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ได้ดำรงตำแหน่งเป็นสมัยที่2แต่คนอเมริกันส่วนใหญ่คัดค้านปฏิบัติการ Midway Blitz ส่งผลให้มีผู้ถูกจับกุมเกือบ550รายตามที่ทริเซียแมคลาฟลินผู้ช่วยเลขาธิการฝ่ายกิจการสาธารณะของกระทรวงความมั่นคงแห่งมาตุภูมิกล่าว